ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้หลักแล้วก็วิธีการวาดภาพนะคะ เด็กๆมาทำความเข้าใจในเรื่องของทัศนศิลป์ก่อน ทัศนศิลป์คืออะไร ทัศนศิลป์ก็คือ งานศิลปะที่สามารถรับรู้ความสวยงามได้ด้วยการมองเห็น เป็นงานศิลปะที่เกิดจากการสร้างสรรค์ขึ้นด้วยฝีมือของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น ภาพวาด ภาพแกะสลัก ภาพพิมพ์ งานปั้น งานก่อสร้างนะคะ ยกตัวอย่างภาพสามภาพนี้นะคะ ภาพแรกเป็นภาพวาดและลงรักปิดทอง ส่วนตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่างานจิตรกรรมนะคะ ต่อมารูปที่สองนี้เป็นงานปั้นและงานหล่อ เราเรียกว่างานประติมากรรมนะคะ ส่วนที่สามงานก่อสร้าง เราเรียกว่างานสถาปัตยกรรมนะคะ การเรียนทัศนศิลป์เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้หลากหลายมากเลยนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถนำความรู้ตรงนี้มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบป้ายนิเทศที่โรงเรียนก็ได้นะคะ การตกแต่งเครื่องใช้รวมไปถึงการดีไซน์เครื่องแต่งกายของตัวเราเองก็ได้นะคะ หรือการตกแต่งอาคารบ้านเรียนน่ะให้มีความสวยงามเป็นต้น ความรู้พื้นฐานของการเริ่มเรียนทัศนศิลป์เนี่ยเด็กๆจะต้องเริ่มเรียนในส่วนของทัศนธาตุก่อนนะคะ ทัศนธาตุก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่บนงานที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ ทัศนธาตุประกอบไปด้วย จุด เส้น รูปร่าง รูปทรง สี พื้นผิว แสงเงา น้ำหนักอ่อนเข้ม บริเวณว่างนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าทัศนธาตุ แต่สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นทัศนธาตุในส่วนของจุด เส้น และก็รูปร่างนั่นเอง จุดก็คือสิ่งที่เกิดจากการจดปลายอุปกรณ์ต่างๆลงไปนะคะ ปลายอุปกรณ์ที่ว่านี้ก็อาจจะเป็นดินสอ ปากกา พู่กันนะคะ ลงบนพื้นระนาบ พื้นระนาบที่ว่านี้อาจจะเป็นกระดาษ อาจจะเป็นผ้า อาจจะเป็นโต๊ะ อาจจะเป็นไม้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะลากเส้นไปตามทิศทางที่เราต้องการ หลังจากที่เกิดจุดแล้วเนี่ย อันดับต่อมาก็จะกลายเป็นเส้นนะคะ เส้นก็คือจุดที่เราลากต่อกัน เราสามารถนำเส้นเนี่ยมาต่อกันเป็นรูปต่างๆได้นะคะ หลังจากเกิดเส้นแล้วก็กลายเป็นรูปร่างนะคะ รูปร่างก็คือเส้นรอบนอกของสิ่งต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นสองมิตินะคะ มีความกว้างแล้วก็มีความยาวนะคะ ทัศนธาตุอันดับแรกเลยก็คือจุดนะคะ เราสามารถใช้ปลายดินสอเนี่ยสร้างจุดเล็กๆขึ้นมาได้ หรือว่าอาจจะใช้ปลายพู่กัน แล้วก็สีเมจิกเนี่ยสร้างจุดขนาดใหญ่ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ จุดเนี่ยเราสามารถพบเห็นในธรรมชาติเนี่ยได้หลากหลายมาก ยกตัวอย่างเช่น จุดของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ รวมไปถึงจุดที่ปรากฏบนตัวสัตว์ตัวแมลงนะคะ อาจจะเป็นจุดที่ปรากฏบนก้อนหินแล้วก็ก้อนดินเป็นต้นนะคะ ดังตัวอย่างภาพที่เด็กๆได้เห็นนี้นะคะ ทัศนธาตุส่วนที่สองนะคะ ก็คือเส้น เส้นเริ่มจากจุดจุดหนึ่งนะคะ ลากไปตามทิศทางที่เราต้องการ หลังจากที่เราลากเส้นไปตามทิศทางที่เราต้องการแล้วเนี่ย มันก็จะมีเส้นเนี่ยเกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ในความแตกต่างของเส้นแต่ละเส้นเนี่ยก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะคะ มาดูภาพแรกเลย ภาพแรกนี้จะเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะคะ เส้นตรงแนวตั้งนี้ให้ความรู้สึกแข็งแรงนะคะ มั่นคง ภาพที่สองเป็นเส้นตรงแนวนอนนะคะ เส้นตรงนี้ให้ความรู้สึกสงบราบเรียบ ภาพที่สามเป็นเส้นโค้งกระจาย เส้นตรงนี้จะให้ความรู้สึกงอกงามนะคะ ภาพที่สี่เส้นตรงแนวเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคงนะคะ ภาพที่ห้า เส้นหยักนะคะ ให้ความรู้สึกขัดแย้งนะคะ น่ากลัว ภาพที่หก เส้นลูกคลื่นนะคะ ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่นิ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นประนะคะ เส้นประให้ความรู้สึกไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ต่อเนื่องนะคะ เส้นขดก้นหอยให้ความรู้สึกหมุนเวียนนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเลย เห็นแล้วยุ่งเหยิงไหมคะ เส้นตรงนี้เราเรียกว่าเส้นแบบไร้ทิศทางนะคะ ทัศนธาตุส่วนที่สามนะคะ ก็คือรูปร่าง รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกหรือว่าเค้าโครงของรูปนะคะ มองเห็นในลักษณะสองมิติก็มีความกว้างแล้วก็ความยาว ดังตัวอย่างภาพสองภาพนี้ที่เด็กๆได้เห็นนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะคะ รูปร่างก็คือในส่วนที่เป็นลายเส้น ส่วนรูปทรงนี้ก็เป็นในส่วนที่เป็นรูปถ่าย แต่รูปทรงในงานทัศนศิลป์ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่รูปถ่ายอย่างเดียวนะคะ เป็นการวาดภาพระบายสีที่เน้นน้ำหนักแสงเงานะคะ ตรงนี้เราเรียกว่ารูปทรง รูปร่างต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย แบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ ซึ่งสามประเภทนี้ได้แก่อะไรบ้างมาดูกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือรูปเลขาคณิต รูปเลขาคณิตคือรูปที่สามารถวัดพื้นที่รวมไปถึงขนาดได้อย่างแน่นอนนะคะ เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น รูปของสี่เหลี่ยม รูปของสามเหลี่ยม รูปของวงกลมนะคะ ต่อไปสองเป็นรูปธรรมชาติ รูปธรรมชาติก็คือรูปที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่แตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ คน สัตว์ ดอกไม้นะคะ สาม รูปอิสระ รูปอิสระก็คือ รูปที่มีขนาดและก็รูปร่างไม่แน่นอนนะคะ อาจจะมีความกว้างมาก ยาวมาก รวมไปถึงคดเคี้ยวแบบไร้ทิศทางนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปร่างของก้อนเมฆ เกลียวคลื่น รวมไปถึงรูปร่างของไฟนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาในหนังสือของเด็กๆนะคะ ซึ่งได้เรียนจบไปแล้วเฉพาะในหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งท้ายบทเรียนจะมีแบบฝึกหัดให้ทำ ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือ เฉพาะในส่วนที่เป็นกากบาทนะคะ แต่ในส่วนที่เป็นการวาดภาพระบายสีทั้งหน้ากระดาษ จะให้ใช้สมุดวาดแทน หลังจากที่ทำแบบฝึกหัดพร้อมทั้งเฉลยไปทั้งหมดแล้ว ครูก็จะเริ่มให้เด็กๆเนี่ย เข้าสู่การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเลยนะคะ แต่การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแต่ละครั้ง ครูจะให้ดูวิดีโอก่อนนะคะ ซึ่งวิดีโอที่ให้ดูนี้เป็นวิดีโอที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากในหนังสือนะคะ